เลยแคนไม่ออกมาแล้วอยากเจอแคนขอเสียงกรี๊ดดังๆได้ไหมคะ
ใช่ ขอดังกว่านี้หน่อยเร็ว อะไรแมลงสาบวิ่งผ่านแล้วคะ
ไม่ใช่
อ่ะโอเคนะคะแคนพร้อมแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะพาทุกคนเลยไปสนุกสนานกันกับแคนเดอะสตา
ค่ะ
ร์
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าวอ่าส่งเสียงส่งเสียง Yeah, yeah. แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอแปลกแต่จริง บอกฉันสิว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน บอกกับฉันว่าเธอทำได้ยังไง เปลี่ยนคนที่คอยปิดหัวใจ ให้รักได้ง่ายได้ บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด เป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิด แค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด ไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิด เธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีเพื่อเธอ ขอเสียงหน่อยได้ไหมจ๊ะ เออขอบคุณครับ สวัสดีชาวด้านหลังด้วยนะครับผมด้านบนด้วยแปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน คงเป็นเพราะฟ้าข้างบนหรือใคร ส่งเธอลงมาเปิดหัวใจ ให้รักเป็นสักทีมาบอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธ คิดกับฉันว่ายังไง เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ ผมมีแดนเซอร์อยู่สองคนด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้ น่ารักมาก ท่อนสุดท้ายค่ะพร้อมกัน One two เป็นครั้งแรกที่มัน ว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดี พ่อแม่ผู้เกียรติทุกท่านนะครับผมทุกท่านเลยนะฮะที่อยู่ที่เดอะมอลล์บางแคแห่งนี้นะครับผมดีใจมากครับได้กลับมาเดอะมอลล์บางแคเนี่ยผมเคยมาประมาณสองครั้งเองฮะได้มาร้องเพลงสองครั้งนะครับแต่ก็ก่อนหน้านั้นก็เคยผ่านหน้าแถวนี้ตลอดนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยทางไปบ้านยายจะต้องผ่านเส้นนี้นะครับแล้วก็อยากจะเข้ามาในที่แห่งนี้มากตอนนี้ก็ดีใจมากที่ได้มาร้องเพลงที่นี่นะครับผม อ่ะแล้วครับผมเดี๋ยวผมขอ ป่าวประกาศเรียกคนก่อนนะครับสวัสดีครับผมชาวบนบันไดเลื่อนครับอย่าเพิ่งขึ้นครับเดินมาทางนี้ก่อนก็ได้ครับผม สวัสดีทุกคนนะครับอ่ะหันมามองด้วยมาร้องฟังร้องเพลงก่อนไหมครับ วันนี้นะครับผมก็แนะนำตัวก่อนครับสวัสดีครับผมแคนเดอะสตาร์นะครับผมก็วันนี้ดีใจมากครับที่ได้มาร้องเพลงที่นี่นะครับเราหวังว่าวันนี้ทุกคนจะสนุกนะฮะจะชื่นชอบกับบทเพลงที่นำมาร้องให้ฟังวันนี้นะครับ ปิดไฟไฟทำไมอ่ะ